มีใครเคยทำเคสน้องสาวแล้วคุณแอร์รู้สึกว่าอยากให้ทำฟรีเลยไหมคะ
มันมีอยู่เคสหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นเคสแบบ special หรือเปล่านะ แต่สำหรับแอร์เขาอาจจะไม่ได้เป็นลูกค้าที่จ่ายเยอะ แต่เป็นลูกค้าที่แบบทำให้แอร์รู้สึกว่าแอร์ขอบคุณตัวเองมากเลย ที่เลือกดูแลน้องสาวให้กับคนไข้หลาย ๆ คนนามสมมุติชื่อว่าคุณโบแล้วกันค่ะ คุณโบเป็นคนกัมพูชาค่ะพูดภาษากัมพูชาไม่ได้ค่ะแม่ ไม่สามารถสื่อสารภาษากัมพูชาได้เลย แล้วเราจะสนทนากับคนไข้คนนี้อย่างไร ซึ่งเราก็มี Google Translate ในการสนทนาเขาอะค่ะเพิ่งเลิกกับสามี แล้วเขาต้องการที่จะทำน้องสาวแล้วไปมีชีวิตใหม่ แต่ประเด็นคือมีงบให้ทำแค่สองซีซีเปิดน้องสาวเขาปุ๊บอะแอร์รู้สึกว่าสองซีซีนี้น่าจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำอะเขาต้องทำอย่างน้อยคือ สิบ เพราะว่าของเขามีปัญหาค่อนข้างเหี่ยวมาก แฟบแล้วก็ห้อยด้วย แล้วแอร์ก็เลยตัดสินใจว่าเอาแบบนี้ไหมมาเป็นเคสรีวิวให้แอร์ไหมเอาคุยกันตรงๆแบบใจๆเลยนะคุณโบ ถ้าคุณโบอยากที่จะเป็นเคสรีวิวให้แอร์มานั่งให้แอร์สัมภาษณ์มาคุยมาอะไรกันอย่างนี้เลย คุณโบพูดความจริงเลยว่าคุณโบเป็นลูกค้านะมาทำที่นี่นะ ทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลย ยิง ad กัมพูชาเรียกลูกค้าแอร์หน่อยได้ปะ เราอยากทำให้เขาค่ะ เขาดีใจมากๆ ถ้าเกิดเขาเติมไปสองซีซีอ่ะ คือเขาไม่เห็นผลอะไรเลยนะเท่ากับว่าวันนั้นอ่ะเขาได้ไปสิบซีซี สิบซีซี แต่ว่าจ่ายแค่สองซีซี เดี๋ยวรอดูคลิปคุณโบเลยค่ะ